สรุปชัดๆ ป้อนงานละครให้ไม่ขาดจริงหรือไม่ เหมาะไหมช่อง 7 ทุ่มสุดตัวปั้นพิ้งค์พลอยขึ้นเป็นอั้มพัชราภาในยุคนี้เพิ่งจบไปนะคะสำหรับละครสุดเข้มข้นอย่างสามีชั่วคืนที่ออนแอร์ทางช่อง 7 HD นำแสดงโดยยูโรยศวรรณ พิ้งค์พลอยประภาวดี เรียกว่าเข้มข้นสุดๆไปเลยค่ะหลงรักคุณกษะคุณชนพรรษาเข้าซะแล้ว โดยเฉพาะคุณชนพรรษาเล่นซะเราอินเสียน้ำตาเหมือนเป็นคุณชนพรรษาเองเลยค่ะ วันนี้เราเลยจะพามาทำความรู้จักกับคุณชนพรรษาหรือพิ้งค์พลอยประภาวดีชาญสมรสาวหน้าหวานกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะประภาวดีชาญสมรหรือพิ้งค์พลอยเกิดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2540 ปัจจุบันอายุ 25 ปี โดยที่มาของชื่อเล่นพิ้งค์พลอยได้เล่าว่ามาจากที่คุณแม่บอกว่าตอนคลอดออกมาตัวออกสีแดงๆชมพูชมพูและเกิดวันอังคารด้วยเลยเป็นที่มาของชื่อพิ้งค์พลอยนั่นเองค่ะเก๋มากๆเลยนะคะซึ่งพิ้งค์พลอยเกิดที่กรุงเทพมหานครและมีน้องสาวอีกหนึ่งคนด้านการศึกษาพิ้งค์พลอยจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนิสัยเป็นคนสนุกสนานร่าเริงลุยๆนอกจากนี้ยังมีความสามารถพิเศษอย่างรำมวยอีกด้วยค่ะทั้งนี้พิ้งค์พลอยยังมีตำแหน่งเป็นถึงดาวมหาวิทยาลัยด้วยนะคะเรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งเลยนะคะเนี่ยปรบมือให้รัวๆเลยค่ะพิ้งค์พลอยเป็นผู้หญิงหน้าหวานแต่ไลฟ์สไตล์จะออกแนวลุยๆเท่ๆพิ้งค์พลอยชอบกินและชอบท่องเที่ยวโดยพิ้งค์พลอยจะชอบไปเที่ยวภูเขาอย่างดอยอินทนนท์พิ้งค์พลอยนั้นชอบเที่ยวสไตล์ลุยๆนอนเต็นท์ดื่มด่ำบรรยากาศพร้อมครอบครัวเมื่อมีเวลาว่างค่ะเส้นทางการเข้าสู่วงการบันเทิงพิ้งค์พลอยได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวดเวทีไทยซุปเปอร์โมเดล 2015 โดยเธอได้ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายค่ะจากนั้นได้เข้ามายังสังกัดช่อง 7 HD และมีละครเรื่องแรกคือเรื่องยึดฟ้าหาพิกัดรักละครซีรีส์ภารกิจรักรับบทเป็นมีนาแฟนสาวของกรันมิกทองระยะด้วยความสามารถและพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นทำให้พิ้งค์พลอยได้มีผลงานละครเรื่องอื่นๆตามมาค่ะได้มีเหล่าบรรดาแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากในเว็บไซต์พันทิป .com กันมากมายอาทิหัวข้อกระทู้ที่ชื่อพิ้งค์พลอยประภาวดีถือเป็นนางเอกที่ช่อง 7 ดันมากที่สุดใช่ไหมได้มีแฟนละครคนอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคับคั่งอาทิใช่คนอื่นงานเงียบคนนี้งานเพียบเสมอใช่ค่ะพิ้งค์พลอยเท่ากับอั้มพัชราภา2ถ้าเรื่องความต่อเนื่องของละครก็น่าจะใช่นะมีละครทีละ2เรื่องตลอดปิดเรื่องหนึ่งเปิดอีกเรื่องหนึ่งทันทีละครฟอร์มดีทั้งนั้นพระเอกที่มาประกบก็ท็อปขึ้นเรื่อยๆล่าสุดก็เจอบูมกับธันวาเรื่องต่อๆไป อาจจะได้เล่นกับเวียออม ไม้มิก บิ๊กเอ็ม เข้ม แต่กว่าจะเปิดโผเรื่องใหม่ของน้องน่าจะปีหน้าเลย เพราะยังมีเคหาดนางคอยที่หยุดถ่ายไป เพราะสภาพอากาศที่ไปถ่ายทางภาคใต้ไม่ได้ อาจจะจริงแต่พี่อ้ำคือโนวันค่ะ ส่วนตัวคิดแบบนั้นคงไม่ใช่เพราะพี่เขาไม่มีงานหรอก แต่พี่อ้ำไม่รับงานมากกว่า ไม่รู้ว่าดันมากไหมแต่มักได้ละครฟอร์มดีหลากหลาย และประกบพระเอกใหม่ๆครับ ส่วนท่านผู้อ่านคิดเห็นเช่นไร จะเห็นด้วยหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันอย่างสุภาพได้ในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ